เพื่อไม่ให้ลูกหัวแบนหัวเบี้ยวจะป้องกันยังไง แล้วถ้าลูกหัวแบนหัวเบี้ยวไปแล้วจะแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids ไลน์ โอ เอ Nurse Kids กดแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ แม่ลูกหัวแบนหัวเบี้ยวเกิดจากอะไร หัวแบนส่วนหนึ่งเกิดจากกรรมพันธุ์ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ เป็นคนหัวแบน ลูกก็มีโอกาสที่จะหัวแบนนะคะ ตามกรรมพันธุ์ของเราได้ และหัวแบนหัวเบี้ยวนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งที่เกิดจากการที่ลูกนอนทับนะคะ หรือว่านอนอยู่ในท่าเดิมนะคะ เป็นระยะเวลาที่นาน ด้วยศีรษะของเด็กก็มีความอ่อนเนาะ แล้วก็ท่านอนนะคะ ทับตำแหน่งเดิมเป็นระยะเวลาที่นานก็อาจจะทำให้กะโหลกศีรษะของลูกนะคะ มีความแบนหรือว่าเบี้ยวได้เรานะคะจะป้องกันไม่ให้ลูกหัวแบนหัวเบี้ยวได้อย่างไรคะแม่นั่นก็คือหนึ่งนะคะ ให้ลูกนอนหงายโดยที่ไม่ต้องหนุนหมอนนะคะ ก็ให้ลูกนอนหงายไปทั้งแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็อย่าให้ลูกค่ะ นอนทับที่ตำแหน่งศีรษะเดิมนะคะ เป็นระยะเวลาที่นานนะคะ คุณแม่พยายามจับศีรษะลูกนะคะ หันมาทางด้านขวานะคะเนาะแล้วก็จับศีรษะลูกนะคะ หันมาทางด้านซ้ายนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดภาวะหัวแบนหัวเบี้ยวได้สองทำ tummy time tummy time ก็คือว่าเอาลูกนะคะ มานอนคว่ำนะ บนหน้าอกหรือว่าหน้าท้องของคุณแม่นะคะ การทำ tummy time มีเงื่อนไขก็คือว่าลูกจะต้องตื่นดีไม่หลับนะคะ ตัวของคุณแม่เองก็คือจะต้องตื่นดีเต็มตามีสติไม่หลับเช่นเดียวกัน การทำ tummy time นะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่ลูกกลับมาจากโรงพยาบาล หรือว่าหลังจากที่ลูกคลอดมาประมาณ สอง อาทิตย์ ก็คือสามารถทำ tummy time ได้นะคะทำวันละประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง รอบละประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้ การทำ tummy time นะคะ ก็คือจะทำให้ศีรษะลูกเนี่ยไม่ได้ถูกกดนะคะ บนที่นอนเลยก็จะทำให้ลูกของเราค่ะ หัวทุยสวยนะคะ ไม่แบนไม่เบี้ยวได้นะคะเนาะแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือว่าจะต้องไม่หลับทั้งแม่และลูกนะ โอเคไหมถ้าลูกของคุณแม่คอชันแข็งแล้ว หรืออายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไป สามารถจัดท่าทางนะคะ ให้ลูกนอนคว่ำได้ เพราะถ้าลูกนอนคว่ำเนาะศีรษะลูกก็จะไม่ได้ถูกกดนะคะ จากที่นอนนะคะ ก็จะช่วยทำให้หัวไม่แบนไม่เบี้ยวได้ แต่ถ้าลูกของเรานะคะ อายุน้อยกว่า หก เดือน ถ้าเรานะคะจะให้ลูกนอนคว่ำเราอะค่ะจะต้องตื่นดีเต็มตาอยู่เฝ้าลูกตลอดเวลา และตัวลูกเองค่ะ ก็คือจะต้องแบบตื่นดีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราค่ะจัดลูกนอนคว่ำที่อายุน้อยกว่า หก เดือน คอลูกยังไม่ชันแข็งมากพอนะคะ อาจจะทำให้จังหวะที่ลูกพยายามยกศีรษะขึ้นนะคะ หรือว่าหันมาทางด้านซ้ายด้านขวานะคะ อาจจะทำให้จมูกของลูกค่ะ ไปอุดนะคะ อยู่ตรงบริเวณที่นอนก็อาจจะทำให้ลูกค่ะมีการอุดกั้นทางเดินหายใจขาดออกซิเจนเสียชีวิตได้นั่นเอง แล้วถ้าลูกค่ะหัวแบนหัวเบี้ยวไปแล้วนะคะ จะปรับแก้ทรงศีรษะของลูกค่ะ ให้กลับมาเป็นปกตินะคะ หัวทุยสวยได้ไหม ก็คือจะต้องบอกว่าถ้าเรานะคะจะปรับแก้ทรงศีรษะของลูกนะ ถ้าลูกค่ะอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็สามารถที่จะปรับแก้ได้นะคะ โดยการที่นั่นแหละให้ลูกนอนหงายนะคะ สลับจับศีรษะลูกนะคะ หันซ้ายหันขวา หรือว่าถ้าลูกค่ะหกเดือนขึ้นไปคอแข็งแล้วก็จับให้ลูกค่ะนอนคว่ำพยายามอย่าให้ศีรษะของลูกนะ กดอยู่กับที่นอนนะคะ ในตำแหน่งเดิมๆค่ะเป็นระยะเวลาที่นานนะคะ ถ้าลูกอยู่ในวัยทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งปีเนี่ย ด้วยกะโหลกที่อ่อนนะคะสามารถที่จะปรับแก้ทรงศีรษะกลับมาได้เป็นปกติได้แต่ถ้าสมมุติว่าที่อายุมากเกินกว่านั้นจริงๆคือจะต้องบอกว่าการที่ลูกค่ะศีรษะแบนหรือว่าเบี้ยวจริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะแต่ว่าอาจจะส่งผลในเรื่องแบบความสวยความงามได้ในอนาคตที่ลูกโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแม่โบคิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะคุณแม่เนาะเพราะฉะนั้นคือเอาเป็นว่าก็ลองปรับแก้ดูนะคะเนาะถ้าอายุยังไม่เกินหนึ่งปีนะก็เป็นทั้งหมดนะคะในเรื่องของการป้องกันไม่ให้ลูกหัวแบนหัวเบี้ยวและถ้าลูกหัวแบนหัวเบี้ยวไปแล้วแก้ไขอย่างไรที่แม่โบนำมาแบ่งปันในวันนี้เห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นได้รู้ด้วยเนาะคุณแม่ท่านอื่นมีคำถามพิมพ์ไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ